มีสกู๊ปช่วงนี้เป็นเดอะสตาร์ขาโจะ
อ๋อต้องไปดูกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
นะฮะ ไปดูซิแอะ
ค่ะเก๋พาคุณผู้ชมนะคะมาบุกตะลุยนี่เลย โรงเรียนสอนเต้นของหนุ่มฮั่นอิสริยะของเรา แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มาบุกแค่โรงเรียนสอนเต้นนะ เราจะมาถามเหล่าศิลปินที่เขามาร่วมแสดงความยินดีรวมถึงหนุ่มฮั่นด้วย ว่าถ้าสมมุติว่าเปิดคลาสสายย่อสายย่อ สายย่อสายย่อ อย่างนี้แล้วเนี่ยท่าแรกที่เขาจะสอนเนี่ยเป็นท่าอะไร แล้วก็ตั้งชื่อท่าว่าอะไรดี ถ้าอยากรู้แล้วตามเก๋เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาตามมา
ได้ฤกษ์เปิดสอนไปเรียบร้อยแล้วละค่ะสำหรับโรงเรียนสอนเต้น ITH Studio ของหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์ที่เรียกได้ว่าท่าเต้นมีทุกแนว สาวกสายแดนไม่ควรพลาดเลยทีเดียว และในงานนี้เหล่าบรรดาพี่น้องศิลปินเดอะสตาร์ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง รวมไปถึงหวานใจคนสวยอย่างสาวไอซ์ปรีชยาที่หอบดอกไม้ช่อโต มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วยทำเอาบรรยากาศในงานเนี่ยหวานกันน่าดู แต่แหมงานนี้มาถึงโรงเรียนสอนเต้นกันทั้งทีอยากให้หนุ่มๆเดอะสตาร์เนี่ยเขาสอนเต้นกันสักหน่อย ขอท่าแบบโจโจนะจ๊ะสายย่อเขารอดูกันอยู่ แต่ละคนจะสอนท่าไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มมาที่คนแรกสำหรับหนุ่มน้อยน่ารักสายแดนอย่างหนุ่มกั้งเดอะสตาร์งานนี้จะมาสอนท่าอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ผมขอท่าเอกลักษณ์ตัวเอง มันคือแค่แบบโยกอย่างเงี้ยแต่ว่าใส่ inner เข้าไป
ยังไงอะ
ใส่ inner เข้าไป อย่างนี้อย่างนี้แค่นี้
อ่ะให้เลือกมาหนึ่งชื่อว่าเอาชื่ออะไรสอง
เอาสันนิบาตลูกนก
สันนิบาตลูกนก
กั้งคะโจกันคอจะหลุดเลยทีเดียว บอกหน่อยว่าถ้าเต้นท่านี้ไปคอจะไม่เคล็ดใช่ไหมล่ะคะ